ไม่ทราบว่าประทับใจเรื่องสาวๆที่นี่หรือว่าเรื่องการบริการที่นี่ครับ
ชอบใจการบริการครับ ชอบใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงอะไรครับเฮีย
วันนี้ขออนุญาตเข้าสู่รายการเลยแล้วและกันสวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับรายการ จะเอาไหมล่ะ อ่า
ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณผู้จัดการ
อ่าวันนี้เราก็จะมาส่งมอบรถสวยๆ อย่างนี้ไม่แพ้มือหนึ่งให้กับคุณลูกค้าไป อีกหนึ่งคันครับเฮียไม้
อ่าเป็นรถ รุ่นไหนครับ
เป็น TOYOTA REVO สองจุดสี่ ครับปี สองพันสิบห้า ครับ
เอ๊ะเขาบอกว่าคันนี้ระยะการใช้งานน้อยมากๆแต่จะยังไม่บอกเดี๋ยวไปสอบถามคุณลูกค้ากันดีกว่าแต่ก่อนจะเข้ารายการช่วงที่สองของเราขออนุญาต
อ่าครับผม
สำหรับโปรโมชั่นของเดือนกุมภาคันนี้ส่งมอบโปรอะไรบ้างครับ
เอาอย่างแรกของเราเลยที่โปรเจกต์คือหนึ่งฟรีค่าจัดค่าโอนสองฟรีภาษีพรบสามฟรีดูแลหลังการขายหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลสี่ฟรีประกันรถยนต์ห้าฟรีค่างวดให้เจ้าตัวนี้อีกหนึ่งงวดครับผมหกสำคัญเลยจะสำหรับเจ้าตัวนี้ฟรีล้างรถ ให้อีกหกครั้งครับ หกอย่างเต็มๆครับเฮียหกฟรีเลย
อ่า แน่นๆเลยแน่นๆเลยก็ฝากคุณผู้ชมด้วยเนาะถ้าใครหากระบะช่วงนี้อยู่ฟรีดาวเราจัดให้เรายังเหลืออีกสิบเอ็ดคันแน่นๆเลยก็เดี๋ยวเข้าไปเจอผู้โชคดีท่านนี้กันครับ
ใช่ครับ
อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมอ่าวันนี้จะดูเกรงๆทั้งผู้จัดการทั้งคุณลูกค้าเลยทีเดียว ก็ ขออนุญาตเข้าสู่รายการปล่อยรถสวยๆเอาเฮ้เอามีเฮ้ด้วยไหมนะพี่ ยังเก่งอยู่ยังเก่งอยู่ไม่เป็นไรงั้นขออนุญาตสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าตอนนี้ไม้อยู่กับ พี่อะไรแล้วก็ปัจจุบันพี่ทำงานอะไรอยู่ครับ
ผมชื่อเฉลิมชัยปานะครับ เป็นผู้รับเหมาเทคอนกรีตครับ
อ่า
ที่พิษณุโลก
อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนี่เองอยู่หน้าโชว์รูมผมที่เรากำลังปรับปรุงภูมิทัศน์นั่นเองคุณผู้ชมแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนอยากจะติดต่อใช้บริการขออนุญาตทิ้งหมายเลขติดต่อได้ไหม
ได้ครับ
อ่าหมายเลขอะไรครับ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หก แปด แปด เก้า สี่ ศูนย์
อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่นึงจะขออนุญาตเข้าไปรีวิวลึกได้ข่าวว่าอันนี้คือเป็นเพื่อนของเพื่อนไม้เองเคยมาออกรถเนาะเดี๋ยวไม้พาไปแนะนำว่าประทับใจยังไงถึงกลับมาเลือกซื้อที่นี่ อ้าวเฮ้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  อ้าว
ไม่ไม่ไม่ได้บอก
อ้าวไม่ได้บอกไม่บอกไม่เป็นไรหายตื่นเต้นหรือยังครับ
ก็นิดหน่อยครับ
อ่านิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนี้ยังตื่นเต้นอยู่หรือหายตื่นเต้นแล้ว
ยังครับ
อ๋อยังยังอ้าวครับคุณผู้ชมก็ขออนุญาตเข้าสู่ รายการโปรดจริงๆเลยเนี่ยเลียวเลียวจริงๆสำหรับอันนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนไหมจริงๆเลยก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันก็ตอนแรกไม้อยู่สาขาในเมืองเนาะสาขาในเมืองคุณผู้ชมก็พี่เขาเนี่ยแหละครับเข้ามาบริการไม้ปรับภูมิทัศน์หน้าโชว์รูมให้ไม้หมดเลย ก็เจอกันตั้งแต่ในย้อนหลังไปห้าปีแล้วคุณผู้ชมอ่าแต่ตอนนั้นยังไม่ทำเพจ สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะก็สำหรับวันนี้พี่มาออกรถก็อยากให้พี่เล่าถึงปัจจุบันหน่อยทำไมถึงกลับมาซื้อที่นี่เพิ่มหนึ่งคัน
คือผมได้รู้จักกับเพื่อน ชื่อก๊อฟครับก็เป็นวิศวกรพิษโลก ก็เขาได้แนะนำมาให้มานี่ ไม้ครับ กู๊ดคายเก้าเก้าครับ
อ่าไม่ทราบว่าประทับใจเรื่องสาวๆที่นี่หรือว่าเรื่องการบริการที่นี่ครับ
ชอบใจการบริการครับ ชอบใจการการบริการครับบริการดีมากครับ
โอเค โอเคก็ถ้างั้นจะขออนุญาตฝากถึงเพื่อนๆที่รับชมอยู่ทางเพจตอนนี้เนาะ ทิ้งข้อความ ที่ประทับใจสามคำสั้นๆให้หน่อยพี่
คือที่นี่ขายรถสภาพสวยดีครับบริการก็ดี คุยง่าย ครับ
โอเคก็ขอบพระคุณมากๆครับก็ขออนุญาตฝากลูกชายอันนี้เพิ่งเข้าใหม่เพิ่งเมื่อวานผม อ่าเพิ่งไลฟ์สดไปวันนี้ติดจองซะเรียบร้อยแล้วอ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับผมฝากอย่าลืมนะครับกดไลค์อ่ากด subscribe กดแชร์แล้วก็มีช่องทางการติดต่อมีทาง YouTube Channel นะครับมีทางเพจทาง ไลน์ แอดแล้วก็มีหมายเลขติดต่อให้กับคุณผู้ชมข้างล่างเรียบร้อยแล้วก็ ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไมล์แท้ๆเหมือนคันนี้เมื่อกี้ลืมบอกเลยพี่เห็นหรือยังเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่
สามหมื่น
อ่าไม่ได้เราไม่ได้มีปิดบังหมกเม็ดอะไรนะคุณผู้ชมสามารถรับชมรีวิวที่น้องแนนรีวิวได้ทุกคันก็สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับเราจะมาเจอรถสวยๆคันไหนก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเอาเอาบอกเป้าเป้าเป้าไปเลยไหมพี่อ่ะไปเลยกับป้าย